ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่อยากสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าคนดูทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนดูไลฟ์สดในตอนนี้ หรือว่าคนดูที่มาดูย้อนหลังวันหน้านะครับ ก็คือ หนึ่ง ปีที่ผ่านมานี้เป็น หนึ่ง ปีที่มอบประสบการณ์ที่ล้ำค่าสำหรับผมมากเลยนะครับสำหรับการทำช่อง YouTube นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกมาตลอดว่าผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถมาถึงจุดที่ว่าแบบมีคนดูคลิปประมาณนี้ แล้วก็แบบมีคนเเวลา Livestream ก็มีคนมาดูอยู่หลัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ คนอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่านะครับ แล้วก็คิดว่าอาจจะหาไม่ได้จากที่อื่นแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ อาจจะมีการพูดติดๆขัดๆมั่งก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็อยากจะมาทบทวนกันหน่อยครับว่าจุดเริ่มต้นของผมมายังไงนะครับ ก็อย่างว่าครับก็คือช่องผมอ่ะเป็นช่องที่เริ่มจากการทำคลิปเกี่ยวกับความสนใจของตัวเองอะว่าตัวเองชอบอันไหนสนใจเรื่องไหนก็เอามาทำคลิปนะครับแรกๆก็ไม่ได้มีผลตอบรับที่ดีมากเท่าไหร่นะครับก็พยายามทำมาเรื่อยๆจนมาถึง Elden Ring ใช่ไหมพอ Elden Ring เอ่อมันก็เริ่มมี feedback เริ่มมีคนดูมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ช่องสามารถเดินหน้าต่อไปได้ประมาณหนึ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็เราก็ทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นประปนไปจนมาจบที่กันดั้มความจริงที่ผมเลือกทำกันดั้มช่วง สองสาม เดือนมาเนี้ยเพราะว่าหนึ่งอ่ะผมโตกับมันมาแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกันดั้มทำไมผมมีช่อง YouTube ของตัวเอง ผมก็ควรจะเปิดพื้นที่ของตัวเอง พูดเรื่องที่ตัวเองชอบสิวะก็นั่นแหละครับก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์เกือบจะคอนเทนต์หลักของช่องมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าแนวทางของช่องผมอ่ะผมพูดเสมอว่าช่องผมไม่ใช่ช่องข้อมูล แต่เป็นช่อง rant ก็คือการตะโกนเรื่องที่ตัวเองรู้สึกนะครับซึ่งแบบไม่รู้นะแบบแต่พอฟังเสียงตัวเองในคลิปอะรู้สึกว่ามันกวนตีนอยู่ประมาณหนึ่งซึ่งผม happy กับน้ำเสียงประมาณนั้นนะครับแล้วก็หวังว่าผู้ชมจะอดทนกับน้ำเสียงประมาณนั้นอีกเช่นกันนะครับย้ำกันอีกทีว่าขอขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่ดูตอนนี้หรือว่าคนดูย้อนหลังนะครับแล้วก็ทำสิ่งใดผิดพลาดหรือว่าพูดจาไม่เข้าหูในบางครั้งก็ขออภัยด้วยนะครับและผมก็คิดว่าถ้าคุณยังดูผมอยู่นะในปีต่อๆไปเราก็น่าจะได้มีการกระทบกระทั่งกันตลอดนะครับแต่ว่าก็ขอบอกก่อนเลยแล้วกันว่าแบบทุกสิ่งที่ผมอาจจะเผลอล่วงเกินไป ผมไม่ได้มีเจตนาจะล่วงเกิน หรือ offend ใดๆทั้งนั้นนะครับก็คือแบบบางทีมันอาจจะอารมณ์พาไปหรืออาจจะเป็นการเล่นไม่ดูเวลาหรือเล่นเกินเบอร์ไปหน่อยก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับปีหน้าว่ากันใหม่นะครับสำหรับปีนี้ก็ขออภัยแล้วก็ขออโหสิมาณที่นี้ด้วยก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับด้วยวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอให้ทุกท่านเจริญเจริญนะครับแล้วก็ขอให้ปีต่อๆไปเป็นปีที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปของทุกท่านด้วยนะครับสำหรับผมผมก็คาดหวังว่าผมยังมีแรงทำ YouTube ไปได้อีกสัก ห้าหก ปีแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่า YouTube จะสามารถทำเงินที่ผมสามารถพอจะใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายได้นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่กันทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยเด้อ